สกทาคามีในภพมนุษย์ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุบริษัทนี้ไม่เหลวไหลเลย ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุบริษัทนี้ไม่เหลวแหลกเลย ภิกขุบริษัทนี้ตั้งอยู่แล้วในธรรมที่เป็นสาระล้วน ภิกขุทั้งหลาย บริษัทเช่นใด มีลักษณะเป็นผู้ควรแก่ของคำนับ ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า หมู่ภิกขุนี้ก็มีลักษณะเช่นนั้น ภิกขุบริษัทนี้ก็มีลักษณะเช่นนั้น ภิกขุทั้งหลาย บริษัทเช่นใดมีลักษณะที่ทานอันบุคคลให้น้อยแต่กลับมีผลมาก ทานที่ให้มากก็มีผลมากทวียิ่งขึ้น หมู่ภิกขุนี้ก็มีลักษณะเช่นนั้น ภิกขุบริษัทนี้ก็มีลักษณะเช่นนั้น ภิกขุทั้งหลาย บริษัทเช่นใดมีลักษณะยากที่ชาวโลกจะได้เห็น หมู่ภิกขุนี้ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น ภิกขุบริษัทนี้ก็มีลักษณะเช่นนั้น ภิกขุทั้งหลาย บริษัทเช่นใดมีลักษณะที่ควรจะไปดูไปเห็น แม้จะต้องเดินสิ้นหนทางนับด้วยยศโยชน์ ถึงกับต้องเอาห่อเสบียงไปด้วยก็ตาม หมู่ภิกขุนี้ก็มีลักษณะเช่นนั้น ภิกขุบริษัทนี้ก็มีลักษณะเช่นนั้น ภิกขุทั้งหลาย ในหมู่ภิกขุนี้มีพวกภิกขุ ซึ่งเป็นอรหันต์ผู้สิ้นอาสวะแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มีกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว มีภาระปลงลงได้แล้ว มีประโยชน์ของตนเองบรรลุแล้วโดยลำดับ มีสังโยชน์ในภพสิ้นแล้ว หลุดพ้นแล้วเพราะรู้ทั่วถึงโดยชอบ พวกภิกขุแม้เห็นปานนี้ก็มีอยู่ในหมู่ภิกขุนี้ ภิกขุทั้งหลาย ในหมู่ภิกขุนี้มีพวกภิกขุ ซึ่งสิ้นโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้า เป็นโอปปาติกะแล้วจากปรินิพพานในที่นั้น ไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา พวกภิกขุแม้เห็นปานนี้ก็มีอยู่ในหมู่ภิกขุนี้ ภิกขุทั้งหลาย ในหมู่ภิกขุนี้มีพวกภิกขุ ซึ่งสิ้นสังโยชน์สาม และมีความเบาบางไปของราคะ โทสะ โมหะ เป็นสกทาคามี มาสู่โลกนี้อีกครั้งเดียวเท่านั้น แล้วจักกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ พวกภิกขุแม้เห็นปานนี้ ก็มีอยู่ในหมู่ภิกขุนี้ ภิกขุทั้งหลายในหมู่ภิกขุนี้มีพวกภิกขุ ซึ่งสิ้นสังโยชน์สามเป็นโสดาบัน มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา ผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพาน จักตรัสรู้ได้ในกาลเบื้องหน้า พวกภิกขุแม้เห็นปานนี้ก็มีอยู่ในหมู่ภิกขุนี้ ภิกขุทั้งหลายในหมู่ภิกขุนี้มีพวกภิกขุซึ่งประกอบความเพียรเป็นเครื่องต้องทำเนืองๆในการอบรมสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา อสุภะ อนิจจสัญญา และอานาปานสติ พวกภิกขุแม้เห็นปานนี้ก็มีอยู่ในหมู่ภิกขุนี้